สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่ช่องของเราขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆ ได้ยินกันชัดไหมเอ่ย เรื่องด่วนเรื่องสำคัญ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องอะไร ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะคะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ วันนี้วันพระเรื่องด่วนเรื่องสำคัญที่คุณจะรู้ ที่คุณควรจะรู้จะเป็นเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ความรักความเมตตาความอบอุ่น จะมีใครสักคนเข้ามาให้ความอบอุ่น ให้ความเมตตาให้ความรักกับคุณ The Star คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก เป็นนักร้องดาราหรือทุกวันนี้ทำงานทางโซเชียล มีเครื่องมือสื่อสารเครื่องเดียว คุณก็สามารถแจ้งเกิดได้ คุณอาจจะดังข้ามวันข้ามคืน หรือใครสักคนเคยทำมาแล้วก็ คุณดังอยู่แล้วนะคะ ยิ่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปประมาณนั้นแหละค่ะ คุณรักในการ ทำงาน ไม่ว่าคุณทำงานอะไร ผลงานของคุณจะเป็นที่รู้จัก ผู้คนจะยอมรับในผลงานของคุณ เพราะคุณมีความหวังความสุขความแรงบันดาลใจให้กับตนเอง แล้วก็ให้กับผู้คนรอบข้างประมาณนะคะ The Star ชื่อเสียงมาความรักมา The World เดินทางไกลคุณจะดังทั่วโลกใบนี้ มีเครื่องมือสื่อสารเครื่องเดียวก็โด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วนะคะ พลังงานของคุณ คุณมีพรสวรรค์ทั้งสี่ด้านนะคะเนาะ เป็นคนเก่งเฉลียวฉลาด มีสัมผัสที่หก มีพรสวรรค์ในทุกด้านประมาณนั้นนะคะ คุณมีทั้งเหรียญถ้วยดาบไม้เลยนะคะ เป็นผู้ ยังรู้ เป็นคนเก่งเอาประมาณนั้นแหละค่ะ เกิดมาสุขสบายชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้คนนำประสบการณ์เข้ามาพัฒนาให้ชีวิต ของตนเองพบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นนะคะ การศึกษาดีได้ คุณอาจจะได้เดินทางไปศึกษาต่างประเทศต่างที่ต่างแดน หรือชื่อเสียงของคุณดังทั่วโลกใบนี้ เพราะ คุณมีความรักความเมตตาคุณทำงานเป็นทีมกับครอบครัวก็ได้ทุกวันนี้ถ้าใครมีพ่อมีแม่อยู่ ยิ่งโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปประมาณนั้นละค่ะทำที่คุณถนัดทำเท่าที่คุณทำได้ทำเท่าที่คุณทำไหว ผลตอบแทนกลับมา จะคุ้มค่าประมาณนั้นละค่ะทำแบบให้แบบสบายใจประมาณนั้นค่ะ คุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยพลังงานของคุณวันนี้ไม่ธรรมดา แล้วก็ ฤกษ์ยามงามดีไม่ว่าคุณทำอะไร ถึงเวลาคุณจริงๆนะคะฤกษ์ยามงามดี